เรียนรู้เรื่องง่ายๆต่อยอดรายได้กันนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการรักษาสิวนะครับ วิธีการรักษาสิวเป็นยังไงก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปเรียนรู้การรักษาสิวกันนะครับ ผมมีทริคนะครับง่ายๆนะครับ บางทีการที่เราเกิดสิวนะครับอาจจะเกิดจากระบบภายในก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการสังเกตครับก็จะมีดังนี้นะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราเป็นสิวนะครับลักษณะที่หน้าผากนะครับ บางทีเราอาจจะเป็นสิวที่เกิดจากระบบฮอร์โมนก็ได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราเป็นสิวลักษณะที่จะเป็นจมูกนะครับ ตรงเราออกแก้มตรงนี้อาจจะเป็นสิวจากการที่เราทำความสะอาดไม่ดีพอนั่นเองครับ ถ้าเรานะครับเป็นสิวลักษณะที่ตรงคางนะครับ บางทีนะครับเราอาจจะเกิดจากระบบภายในของเราในเรื่องของการย่อยของเราอาหารที่ไม่ดีนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับวันนี้ครับถ้าเรามีลักษณะสิวที่สามารถสังเกตเบื้องต้นเหล่านี้ได้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับระบบภายในของเราที่จะต้องจัดการตรงไหนได้บ้างนั่นเองนะครับ การรักษาสิวนะครับเรามีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่ารักษาโดยหัตถการนั่นเองครับ การรักษาโดยหัตถการก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็ตั้งแต่การกดสิว นวดสลายสิวนะครับ บีบสิวนะครับ เลเซอร์นะครับ หรือ อื่นๆอีกมากมายนะ การรักษาที่สองนะครับ ก็จะเป็นการรักษาโดยการใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในการดูแลสิวนั่นเองนะครับ ในหัตถการของศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ศูนย์ดูแลผิวพรรณของเราครับ ดูแลสิวอยู่สองสิวนะครับที่เป็นหลักๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งสิวอุดตันนะครับหัวเปิดนะครับ และก็สิวที่สองสิวอุดตันหัวปิดนั่นเองครับ ทั้งสองสิวนะครับก็ต้องรักษาที่ศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานะครับ เพราะว่าเป็นสิวประเภทที่ไม่สามารถหายเองได้นะครับ และไม่สามารถที่สลายไปเองได้นะครับ ต้องมากดออกที่ศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานั่นเองนะครับการรักษาโดยหัตถการนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรักษานะครับหนึ่งเลย เราต้องเช็คสภาพผิวหน้าก่อนเลยครับ เราต้องดูว่านะครับลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนผิวแห้งหรือเปล่านะครับ หรือเราต้องดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนผิวบางหรือเปล่านะครับ ทั้งสองอย่างเนี้ยบอกเลยว่าการรักษาเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ เพราะคนสภาพผิวหน้าผิวบางนะครับ ก็เวลาการกดนะครับ เราจะใช้การกดที่เบาบางนะครับ และก็ระมัดระวังมากนะครับ เพราะอาจจะเกิดการช้ำได้นะครับ และก็เป็นเป็นคนที่ผิวบอบบางอยู่แล้วนะครับ การกดต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นรอยทิ้งไว้ได้นั่นเองนะครับ หรือคนผิวแห้งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคนผิวแห้งที่มันกดจะยากหน่อยเนาะ เพราะคนผิวแห้งเนี่ยมันเกิดจากการที่ผิวเขาเนี่ยเกิดขาดความชุ่มชื้นไปด้วยนะครับ ฉะนั้นการกดเนี่ยมันจะออกยากกว่า ฉะนั้นการใช้แรงหรือการที่เราจะต้องเค้นออกมาเนี่ยเขาใช้กำลังในการกดเหมือนกันนั่นเองนะครับ สองนะครับ เราต้องเช็คว่าในส่วนของลูกค้าเป็นสิวรูปแบบไหนอีกนะครับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสิวในรูปแบบของการที่แพ้สารมานะ แพ้ครีมอันตรายมานะครับ หรือใช้ครีมที่มีความแรงมาเนี่ย มันทำให้เกิดการกดสิวได้นะครับนะครับสองนะครับ ให้เราเช็คว่าเป็นสิว ฮอร์โมนหรือเปล่าหรือแพ้อากาศมาหรือเปล่านะครับหรือว่าที่สามนะครับคือเป็นสิวในเรื่องของเกี่ยวกับการที่ทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาดหรือเปล่านะครับเพราะทั้งสามสิวเนี่ยมีความแตกต่างกันหัตถการในการดูแลก็ต่างกันนะครับในการรักษาก็ต่างกันนะครับถ้าคนที่เป็นสิวลักษณะของสิวฮอร์โมนหรือว่าสิวแพ้สารเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วผิวหน้าเนี่ยจะเป็นสิวที่ผสมกันระหว่างสิวอักเสบอุดตันหัวเปิดอุดตันหัวปิดนะครับผิวก็จะแห้งนะครับก็สิวประเภทนี้เราจะค่อยๆการเราจะค่อยต้องค่อยๆกดนะครับเพราะสิวประเภทนี้มันมีการติดติดกันเขาเรียกว่าหัวสิวมันค่อนข้างติดติดกันหลายๆรูปแบบนะครับฉะนั้นเราต้องค่อนข้างจะกดแล้วค่อนข้างระมัดระวังนะครับ สิวที่สองถ้าเป็นสิวลักษณะของฮอร์โมนต่างๆเนี่ยก็คือมันจะกดง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการการขับไขมันร่างกายปกตินะครับการกดสิวก็จะหลุดออกมาง่ายกว่าสิวประเภทแรกนั่นเองครับส่วนสิวที่ทำความสะอาดนะไม่เพียงพอเนี่ยก็คือจำนวนสิวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับสิวประเภทแรกนะครับการกดเนี่ยก็อาจจะเคลียร์กดออกเนี่ยได้เร็วกว่านะครับแล้วก็ใช้เวลาในการกดเนี่ยที่อาจจะใช้เวลาไม่มากเท่ากับสิวประเภทแรกนั่นเองครับการกดสิวนะครับเราต้องเลือกที่จะกดสิวหัวเปิดก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เคลียร์สิวประเภทนี้ออกไปก่อนเพราะการที่เราเคลียร์สิวหัวเปิดก่อนเนี่ยมันจะทำให้การช้ำของใบหน้าเนี่ยหรือของรอยกดในการกดสิวเนี่ยมันไม่ได้มากนะเพราะสิวมันหัวมันเปิดอยู่แล้วฉะนั้นการที่เราจะเค้นออกอะไรเงี้ยมันจะรวดเร็วกว่าสิวหัวปิดเพราะเพราะสิวหัวปิดเนี่ยเราต้องใช้วิธีการสะกิดออกมาด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ให้เน้นการกดจากสิวหัวเปิดก่อนแล้วตามด้วยสิวหัวปิดนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเรานะครับต้องเข้ามากดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้าเรากดครั้งเดียวแล้วคิดว่ามันหายเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าสิวนะครับก็ที่อยู่ใต้ผิวหนังเราก็มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอเนาะที่เรามองไม่เห็นเนาะเพราะเป็นสิวที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่มันก็สามารถขึ้นมาได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับฉะนั้นต้องเข้ามากดสิวนะสม่ำเสมอจนกว่าปริมาณสิวเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษารอยสิวต่อไปได้นั่นเองนะครับ ส่วนที่สองนะครับในการรักษานะครับด้วยผลิตภัณฑ์นะครับหรือยานั่นเองในการรักษาสิวนะครับซึ่งวันนี้ครับศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me Too Skincare ของเรานะครับก็มีส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับในการดูแลนะครับในการรักษาสิวเนี่ยมีนะครับอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มของการฟื้นฟูนะครับผิวก่อนเลยนะครับและก็ส่วนที่สองนะครับก็คือกลุ่มของการรักษาสิวนะครับส่วนที่สามนะครับเป็นกลุ่มของการป้องกันสิวนั่นเองครับ อี พี ที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับของศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me Skincare นะครับในสามกลุ่มนี้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับและก็มีการวิจัยนะครับรวมถึงคุณสมบัติยังไงนะครับที่ทำวันนี้เรานะครับเป็นที่ตอบโจทย์มากๆครับในตลาดของการดูแลสิวนะครับยังไงไปเจอกันที่ อี พี ที่สามนะครับผลิตภัณฑ์ Me Too Skincare นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ